สวัสดีครับวันนี้เราพาเป็นที่ปล่อยแก่อีกแล้ว แล้วไปปล่อยแก่ที่ดอยพุยโคมาวันนี้เราจะไปปล่อยแก่ที่ห้วยกุ๊บกั๊บอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปปล่อยแก่ครับกลางดอยเราจะดูว่าคนแก่ไปใช้ชีวิตบนดอยเป็นยังไง <laughs> เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Meanwhile.
ก่อนอื่นที่จะไปขึ้นที่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับต้องโทรบอกพ่อหลวงที่คมนะครับมารับนะครับเพราะรถยนต์ขึ้นไม่ได้ต้องใช้รถโฟร์วีลเท่านั้นนะครับมารอที่อบต.กืดช้างทางมันจะเป็นสมบุกสมบันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
Later.
หลอกคนแก่ขึ้นดอยอีกแล้วครับทริปนี้ <laughs> เดินอีก100 เมตรยางครับ <laughs> สวยสวยอยู่ หัน เมฆกำลังลอยขึ้นมาจากตรงนู้น
Moments later.
ก็เขาบอกว่า เอ๊ะที่นอน200-300มันจะไปพอที่ไหนเนาะมันเป็นอย่างฮะผมทำแบบพอเพียงเนาะ ผมทำแบบพอเพียง350มีข้าวสองมื้อเนี่ยว่ามันจะไปเหลืออย่าง
โอ้ แม่นครับ
แต่มาเหลือผมมันเป็นอย่างฮะ
แม่น
ผมก็อยู่ได้กี่วันก็พอละทำแบบเราทำแบบมันพอเพียงไง
ครับ
ไอ้ที่อยากได้นี่มันก็อยากได้อยู่ที่กันเนาะต้อง ดูสภาพความเป็นอยู่ตัวเอง
Moments later.
เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องน้ำกันนะครับอาจจะทางเดินลำบากหน่อยก็ลื่นหน่อยอ่ะอันนี้คือห้องน้ำของเราเรามาดูกันนะครับนี่อันนี้คุณแม่เดินลงมานะครับห้องน้ำก็จะมีเป็นแบบนี้ เราไปดูกันห้องชักโครกแบบซีวิวครับอันนี้คือชักโครกนะครับนี่เห็นไหม แต่ซีวิวแบบนี้ครับนี่ ออกไปแบบนี้เลย ซีวิว อันนี้ห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำมี2ห้อง นี่ครับ ก็เป็นซีวิวเหมือนกัน
Soon after.
มาที่นี่กินอะโวคาโดครับนักสนิทกันนะ
A few minutes later.
อันนี้เรากำลังเดินไป ซื้อเครื่องดื่มและของกิน ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นประจำหมู่บ้าน เดินขึ้นเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พ่อหลวงบอกว่า50 เมตรครับ เหนื่อยชิบหายเลย บรรยากาศโอ้สุดยอดสุดยอด ชิลดี ขึ้นมา เป็นหมู่บ้านเดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะ อันนี้ที่พักชื่ออย่างครับ
บ้านฝ้ายครับ
บ้านฝ้าย เบอร์โทรครับเบอร์โทรครับเดี๋ยว
0988493628 ครับ
อีกรอบ
0988493628 ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
Later.
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ ก็อยู่บ้านบนดอยห้วยกุ๊บกั๊บค่ะ
ชื่อบ้านมีเปล่า
มีค่ะ ก็บ้านห้วยกุ๊บกั๊บอะค่ะ
ห้วยกุ๊บกั๊บ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
0821854977 ค่ะ ถ้าสนใจอยากมาพักติดต่อได้นะคะ
ไอ้ยะ
Opening night.
นี่อาหารเย็นวันนี้นะครับ ก็จะมีไข่เจียวนะครับ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นหน่อไม้เนาะน้ำพริกปลาทูข้าวเห็มกระติบครับ
The next day.
Many unbearable hours later.
น้ำพริกแขกอ่ะอุ่นร้อนๆเลย ผัก
ไข่ต้ม
ลวกไข่ต้ม มีข้าวอันนี้มื้อเช้าของเรา
A few minutes later.
วันนี้เราก็จบกันเท่านี้ <laughs> ที่ห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยต้องมาอีกแน่มาเดินป่านะครับขึ้นดอยผาสามเหลี่ยมนะครับแต่วันนี้คือไม่ได้เตรียมมาเดินป่า เดี๋ยวน่าจะมีแพลนมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะต้องมาเดินป่าแน่นอน ก็ไปชมภาพ บรรยากาศแล้วกัน อีกทีหนึ่ง คราวหน้าเจอกันที่ดอยผาสามเหลี่ยมนะฮะ ถ้ามีโอกาสมาแน่ เราเจอกัน
Many secret parties later.
เดี๋ยวครับ เป็นยังไงบ้างครับเลดครับ สนุกไหมครับเลดครับ
เจอแล้วเจอแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับก้น ไปไปไป ไอ้ยังครับเอาละครับ
<laughs>